สวัสดีค่ะ ก็กลับเข้ามาสู่รายการเล่าเคสประกันเนาะเคสนี้จะเป็นเคสของปุ้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปุ้นจะเล่าให้ฟังเคสที่มีคนมาปรึกษาแล้วกัน ปุ้นว่ามันมีซ้ำกัน ปุ้นว่าปุ้นเจอเคสแบบนี้ซ้ำกัน2เคสเลย เคสเป็นแบบนี้พี่ สุดท้ายเคสนี้ไม่ได้เกิดการทำประกันนะ แต่เคสจะเป็นว่าเราไปตรวจวินิจฉัยที่โรงพยาบาลหนึ่ง
อืม
โรงพยาบาลที่หนึ่งบอกว่าเราเป็นโรคนี้ ยกตัวอย่างเช่น เส้นเลือดในสมองตีบ
อืม
ดุดันดุดัน
มาก
เคสดุคือเป็นโรคที่ดุดัน ในมุมประกันเคสนี้ดุโอเคไหมโรคนี้ดุคือเหมือนแบบ sensitive บริษัทประกัน sensitive ว่างั้นเถอะไอ้คำว่าดุดันก็คือบริษัทประกัน sensitive กลัวบริษัทประกันกลัว ในขณะที่พอเราไปเป็นอย่างนี้ปุ๊บไปโรงพยาบาลที่สองโรงพยาบาลที่สองบอกว่าเฮ้ยเราไม่เป็น
อืมอ้าวซะงั้น
ทั้งนั้นที่มีอีกหนูเคยเจอมีคนเล่าให้ฟังว่าไปตรวจในมดลูก เจอคนหนึ่งเจอก้อนโรงพยาบาลหนึ่งเจอก้อนอีกโรงพยาบาลหนึ่งบอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่ก้อนอันนี้มันเป็นแบบเหมือนเกิดขึ้นได้ทั่วไปอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วอะไรอย่างประมาณนี้ก็จำคำแพทย์ใช้ไม่ได้นะ
เออเออเออ เออ เออ
อารมณ์ประมาณเหมือนขี้แมงวัน แทนที่ขี้แมงวันจะอยู่ที่แขนเราขี้แมงวันไปอยู่ในมดลูกจ้าอย่างเงี้ย
เออ ซะงั้นอ่ะมันได้ด้วยเหรอแมงวันมันเข้าไปขี้ได้ด้วยเนาะ
คือไม่แน่ใจพี่แต่เอาเป็นว่ามันเกิดการตีกันของข้อเท็จจริงในทางการแพทย์โรงพยาบาลที่หนึ่งบอกอย่างโรงพยาบาลที่สองบอกอย่างแล้วมันเกิดขึ้นกับโรคที่ประกัน sensitive
อืม
อย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ยก้อนในมดลูกหรือว่าเส้นเลือดในสมองพวกโรคพวกนี้ประกัน sensitive มันไม่เหมือนแบบโรงพยาบาลอันนี้บอกว่าติดโควิดอีกอันนึงบอกว่าไม่ติด
อืม
โรคพวกนี้มันเดี๋ยวนี้ประกันไม่ค่อย sensitive แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เวลาเจอเคสแบบเนี้ย ประกันว่าไงประกันว่าไงจากประสบการณ์ที่เจอแต่พี่เคยเจอเคสประมาณนี้ไหมเล่าก่อน
อืม เจอเจอเจอพี่ก็เจอเจอตอนก่อนทำประกันเลย
ของพี่เจออวัยวะไหนอ่ะหนูเจอสมองกับมดลูกอ่ะ
ของพี่เป็นลำไส้ เออ
อ่า
ของพี่เป็นลำไส้เป็นมดลูกลำไส้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาให้ดูก่อน
เป็นก้อนหรือเป็นอะไรเป็นก้อนหรือเป็นแผลหรือเป็นอะไร
เป็น เป็นอ่าเรายังไงดีมันเกิดลูกค้าเนี่ยเกิดอาการเหมือนกับ ปวดท้องเออปวดท้องแล้วมันไม่หาย เออปวดท้องอะไรทานอะไรก็ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยโดยเริ่มต้นวินิจฉัยว่าเป็นกระเพาะ เออแล้วก็ไปหาหมอคุณหมอก็ไม่ใช่มันเป็นลำไส้
อ่า
เป็นลำไส้ลำไส้อักเสบลำไส้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายไปจบที่ อ่า มดลูกบวม แล้วมันไปเหมือนมันไปบีบไปทับไปบีบไปชนนะครับมันไปชนกับลำไส้ทำให้ตัวลำไส้เองเนี่ยมีปัญหาเพราะเนี่ยปัญหาจริงๆไม่ใช่อยู่ที่ลำไส้ไม่ได้อยู่ที่กระเพาะอยู่ที่มดลูก เอออะไรอย่าง
แต่นี่คือโรงพยาบาลเดียวอ่ะไม่ได้มีโรงพยาบาลอื่น
คนละโรงพยาบาลกันโรงพยาบาลแรกบอกว่าลำไส้อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
อ๋อ โรงพยาบาลแรกบอกลำไส้โรงพยาบาลที่สองมดลูก
ใช่ เออ
โอเคโอเคเดี๋ยวเล่าเคสปุ้นก่อนของปุ้นแบบนี้เนาะคือโรงพยาบาลที่หนึ่งบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่สองว่าไม่เป็นหรือสลับกันท่าไหนท่าหนึ่งก็ได้
อืม
จากประสบการณ์ที่เจอสุดท้ายแล้วประกันเชื่อข้างที่ ข้างที่เสี่ยงกว่า
อืมอืม
มักจะเป็นแบบนั้นมักจะเป็นแบบนั้น
อืม
ทั้งสองเคสที่ปุ้นคิดที่ปุ้นเจอเนี่ยก็คือเหมือนประกันเชื่อในข้างที่เสี่ยงกว่า แม้ว่าเราจะมีเอกสารอีกโรงพยาบาลหนึ่งเข้าไป defend ว่าแบบนี้เราไม่ได้เป็นหรืออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็อาจจะมีร่องรอยบางอย่าง หรืออะไรอย่างเงี้ยและสุดท้ายประกันก็คือในเมื่อเคสนี้เสี่ยงกว่าปกติ มันเคยมีคนบอกว่าคนเคสนี้เป็นน่ะมันเหมือนเรามองความเสี่ยงอะ ระหว่าง คนที่แบบ clean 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 หมดเลยกับคนที่เคยมีหนึ่งคนบอกว่าไม่อย่างเงี้ย
อืม
ยังไงประกันก็มองบริษัทประกันก็มองมุมความเสี่ยงก่อนเสมอฉะนั้นทั้งสองเคสผลออกมาเหมือนกันเลยก็คือ เลือกที่จะเชื่อว่ามีประวัติ ส่วนผลออกมาเป็นยังไงอ่ะอย่างเคสเส้นเลือดในสมองอันนี้ไม่รับเลย
ยกเว้น อ่า
อยู่แล้วเคสที่เป็นหัวใจมะเร็งเส้นเลือดสมองกลุ่ม3กลุ่มโรคนี้เป็น3กลุ่มที่ เรียกว่าบริษัทประกันแบ็คลิสต์ก็ได้นะ
ไม่รับอืมแน่นอน
เรียกว่าแบ็คลิสต์ก็ได้คือติ๊กมาปุ๊บใช่ปั๊บนี่คือไม่สนใจอย่างอื่นแล้วไม่รับเลยมักจะเป็นท่านี้มักจะเป็นท่านี้จากประสบการณ์นะคะแต่ว่าที่อื่นอาจจะมีใดๆเพิ่มเติม มักจะ ส่วนเรื่องก้อนในมดลูกอันนี้ก็คือยกเว้นไปตามระเบียบเพราะว่าเชื่อว่ามีส่วนเราจะเอาหรือไม่เอารับหรือไม่รับกับ condition ที่เขาให้มาก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่เอาเป็นว่าจากประสบการณ์ที่เจอคือถ้าเจอโรงพยาบาลที่1กับโรงพยาบาลที่2ขัดแย้งกันปุ๊บ เขามักจะเชื่อโรงพยาบาลที่เสี่ยงกว่าก็คือโรงพยาบาลเชื่ออันที่เชื่อว่าเป็นก่อนแต่ว่าปุ้นไม่แน่ใจว่าอย่างเคสแบบเนี้ยจริงๆเราก็มีความคิดนะว่าถ้าเราเชื่อว่าเราไม่เป็นจริงๆอะลองตรวจสุขภาพซ้ำกันสัก5ปี สัก repeat ซ้ำกันในจุดเดิมสัก5ปีแล้ว5ปีเห็นผลว่าผลว่ามันไม่เป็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 นอย่างเงี้ยปุ้นว่าเคสนี้มีโอกาสนะ ทั้งคนที่รับ condition ไปแล้วว่าแบบยกเว้นเขาอาจจะปลดข้อยกเว้นตรงนี้ให้เพราะว่ามันมี repeat ของเคสแล้วเราก็เขียนชี้แจงเข้าไปว่าเฮ้ยเราเคย เจอเหตุการณ์เหล่านี้แล้วเรา repeat ซ้ำ5ปีไปแล้วว่า มันไม่เป็นแล้วมันไม่ใช่มีคนย้ำอะว่ามันไม่มีไม่ใช่อะมากกว่าคนที่บอกมากกว่าแค่ขัดกันแค่2เสียงแบบเนี้ยคือมันกลายเป็นแบบ6เสียงต่อ1เสียงนะ6 report ต่อ1 report ที่บอกว่าเป็นอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าจริงๆถ้าเป็นเคสลักษณะแบบนี้อาจจะต้องใช้ความอดทนในการซื้อประกันนิดนึง ก็คือต้องแบบไปเหมือนไปพิสูจน์ตัวตนพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายอย่างเคสแบบเนี้ยสุดท้ายบริษัทประกันเชื่อในฝั่งที่เสี่ยงกว่าพี่
อืม อืมจริง confirm นะ confirm ในสิ่งที่น้องปุ้นอธิบายนะเพราะว่าเคสของพี่เคสเนี้ยก็ออกมาลักษณะเดียวกัน
ไอ้เคสลำไส้มันปุ๊บเนี่ยเหรออ่ะออกมาเป็นยังไง
ใช่ครับลักษณะเดียวกันก็คือบริษัทเนี่ย เชื่อในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของลำไส้อะก็เกิดการยกเว้นในส่วนของลำไส้และกระเพาะอาหารขึ้นมาทั้งลำไส้และกระเพาะเลยนะ
โอ
อืม
้
นะครับทั้งสองส่วนเลยนะคือในมุมของมุมมองของลูกค้าลูกค้ามองว่าโรงพยาบาลแรกวินิจฉัยผิด
เข้าใจ
ไม่ได้เป็น
เข้าใจเหมือนกันเหมือน
นะแต่เหมือนกันเลยใช่ไหมแต่วงที่สองเนี่ยโอเคเขารับเขาเข้าใจว่าเป็นแบบนี้และรับว่าเป็นแบบนี้แต่พอมันเกิดการยกเว้นเรื่องแรกขึ้นมา
อืม
ลูกค้ารู้สึกต่อต้านทันทีเพราะเขามองว่าเขาไม่ได้เป็น นะครับแต่ในมุมของประกันที่น้องปุ้นอธิบายไปอ่ะมันใช่นะคือถ้าวันเนี้ยคุณมองว่าคุณไม่ได้เป็นเหตุการณ์พวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้นในปีต่อๆไปถูกไหม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถที่จะมาเวฟขอยกเลิกเงื่อนไขต่างๆได้นะเพราะพี่ก็ต้อง
อืม
convince ลูกค้าเนาะว่าถ้าวันเนี้ยคุณเชื่อว่าคุณไม่ได้เป็นอ่ะคุณก็ไม่ต้อง worry เดี๋ยว1 ปีเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ นะครับ บริษัทประกันเนี่ยเขาเชื่อในเอกสารนะ เอกสารทางการแพทย์ถูกไหมเขาไม่ได้เชื่อในแบบ verbal ปากเปล่าอ่ะเขาไม่ได้เชื่ออย่างนั้นถูกไหมครับ
ไม่สามารถเชื่ออย่างนั้นได้ด้วยพี่มัน
ใช่ ถูกไหมมันทุกอย่างเมื่อในการเราเลยบอกเสมอเสมอไงว่าเวลาการทำประกันคุณต้องแถลงลงไปในเอกสารนะ การที่คุณแค่จัสบอกตัวแทน อันนี้ไม่ได้นะคุณต้องดูในเอกสารด้วยนี่พูดเผื่อไปในการทำประกันเลยเนาะคุณต้องดูในเอกสารด้วยว่าเอกสารมันเขียน อยู่ในนั้นหรือเปล่า
จริง พี่แล้วก็คือถ้าลูกค้าเจอตัวแทนที่ดีอ่ะก็ดีไปอันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่าหนูเคยมีแบบคนมาปรึกษาเรื่องการทำประกันที่ไม่ถูกต้องอ่ะคือเจอตัวแทนทำประกันไม่ถูกต้องแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยอ่ะ
เยอะเลย อืม
เราเหมือนภาพลักษณ์ต่องานประกันมันก็เสียด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แต่เราก็อยากจะบอกว่าแบบจริงๆคือคนดีทุกวงการอ่ะคนดีมันก็มี เพียงแต่ว่า ในฐานะที่เราแบบเราเป็นลูกค้าเนอะเราเป็นผู้ใช้บริการเราก็ต้องระมัดระวัง ตัวเราด้วยคือถ้าเราจังหวะโชคดีเจอคนดีมันก็คือโชคดีไปแต่ถ้าเกิด
อืม ใช่
ไม่ใช่มันก็อาจจะต้องคอยระวังตัวเองด้วย
ใช่คือพี่ก็educate ลูกค้าเสมอๆเนาะว่าเวลาทำประกันเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องมองคุณอย่าเพียงแค่บอกแล้วให้เขาเขียน เออคุณ
อืม ต้องดูเอกสารเขาเขียน
คุณจะต้องอ่านด้วยอ่านเอกสารทั้งหมดเลยไล่ไปตั้งแต่
ไปสมัครสำคัญ
ชื่อ ใช่ชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดต่างๆเพราะว่าอะไรพวกนี้มันผิดแล้วมันเกิดปัญหาตามมาทุกเรื่องเลยนะครับรวมไปถึงการแถลงโรคต่างๆเนาะนะครับ เอาให้เคลียร์ อะไรที่เป็นให้มันอยู่ในเอกสารให้หมดเพราะถ้าเกิดว่าเราบอกทั้งหมดแล้วบริษัทประกันรับอันเนี้ยเราสบายใจยังไงเราเคลมได้แน่ๆแต่ถ้าเกิดเราไม่บอกไปหรือบอกตัวแทนไปแต่ตัวแทนไม่ได้เขียนเนี่ยบริษัทไม่รับรู้ด้วยนะครับงั้นเวลามันเกิดการเคลมขึ้นมามันจะเกิดปัญหาได้
อืมอืม
อืม
ก็อะสุดท้ายคือบริษัทก็ยังคงเลือกเชื่อฝั่งเสี่ยงกว่าเนาะเสี่ยงกว่า
ใช่ใช่ใช่แต่เคสนี้ลูกค้าพี่รับนะ <laughs> เกิดการทำประกันนะครับ
เข้าใจก็ไฟนิดนึงอดทนหน่อยถ้าเกิดเชื่อว่าไม่เป็นก็ สัก3-5 ปี เราลองเอาตัวเราไปพิสูจอีกทีนึงว่าถ้าเราไม่เป็นเขาอาจจะปลดข้อตรงเนี้ย ให้เราเนาะ ก็ เป็นประมาณนี้ส่วนอยากเพิ่มนิดนึงแล้วกันก็คือเหมือน แชร์ไว้เป็นเกร็ดแล้วกันนะคะ เวลาบริษัทประกันยกเว้นอะไรบางเรื่องอะจากที่ปุ้นสังเกตนะพี่มันจะมีการยกเว้นอยู่3แบบหนูทำสรุปมาเป็นแบบนี้ในหัว1คือยกเว้นเป็นโรค
อืม
เช่นยกเว้นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อะ
อืม
โรคคลาสสิกในผู้หญิงเนาะ อันนี้คือยกเว้นเป็นโรคถ้าเป็นโรคนี้ และภาวะสืบเนื่องก็คือเหมือนแบบการรักษาของโรคนี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นเพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็คือภาวะสืบเนื่องของโรคตัวนี้แต่อันนี้เรียกว่ายกเว้นเป็นโรค อ่ะ อีกอันนึงก็คือการยกเว้นเป็นอวัยวะอย่างเคสพี่อ่ะคือยกเว้นลำไส้ยกเว้นกระเพาะอย่างเงี้ย อันนี้คือชิ้นนั้นทั้งชิ้น ไม่ว่าชิ้นนั้นจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าขึ้นด้วยชิ้นนั้นปั๊บ ไม่จ่ายปุ๊บ
อืม
อันนี้เรียกว่ายกเว้นเป็นชิ้น อีกอันที่ดุดันที่สุดไม่รู้พี่เคยเจอไหมแต่หนูเคยเจอคือยกเว้นเป็นระบบ
อ่ะ
ทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ไม่ระบบกล้ามเนื้อระบบอะไรไม่รู้ละระบบเลือด ไม่รู้หนู
เยอะมากอ่ะไอ้ระบบเนี่ยน่ากลัวมากอ่ะ
คือเอาเป็น คือทั้งระบบอย่างเงี้ยสิ่งเนี้ยน่ากลัวสุดคือเราก็แบบเฮ้ยถ้ายกเว้นโดนไปสัก2ระบบนี่เหลืออะไรวะอ่ะเหลือสมองระบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ
<laughs> อะไร
คือถ้าโดนเป็นระบบขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะคุณจะเริ่มคิดหนัก
อืม
เพราะมันโดนเยอะ
จริงๆจะเจอเยอะเลยน้องปุ้น
ระบบ
กับน้องเด็กที่เป็น RSV
ระบบทางเดินหายใจ
อ่า จะโดนทางเดินหายใจทั้งระบบเนี่ยซึ่งเด็กอ่ะเด็กน้อยอะครับมันนี่ก็หนีไม่พ้นเนาะหวัด
อ่า
ใช่ไหมหวัดภูมิแพ้อะไรเงี้ยก็คือทางเดินหายใจทั้งหมดอ่ะ
ทางระบบถูกต้อง
ใช่เพราะเนี่ย ก็ educate คุณพ่อคุณแม่ด้วยว่ามีน้องเล็กๆเพิ่งคลอดนะครับรีบทำประกันซะเพราะว่าเด็กอะหนีไม่พ้นหรอกเนาะ RSV อะโดนกันทุกคนแหละ อืม
RSV มือเท้าปากวนๆกันอยู่
ใช่ใช่ <laughs>
ว่าเดี๋ยว EP หน้าเรามาเล่าเรื่องเด็กดีกว่าเพราะจริงๆแล้ว RSV อ่ะ หรือแบบเด็กบางทีบางที่ก็มีการยกเว้นต่างๆที่ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยว EP หน้าเรามาคุยเรื่อง RSV กันแต่เอาเป็นว่า EP นี้ประมาณนี้แล้วกันว่าเมื่อ2โรงพยาบาลพูดต่างกัน บริษัทประกันเชื่อทางไหนก็ตามนั้นเลยค่ะทุกคนก็วันนี้ไปแล้วนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ